แม่โต เอามาแมนบอก
อุ้ยเปิดไหล่อ่ะ ซอฟต์นีมากแม่
โอ้ยอีกแล้วโอ้ยแม่
นั่น แม่
โอ้
แม่มีเสียงสัมภเว
โอ้ย
เสียงสัมภเวหลุดมาเมื่อกี้นี้
เออ
กระโปรงสีไฮโลใส่แต่ตรงนั้น
เอา น้องเคราเป็นอะไร
เคราย่อมาจากคำว่า
อย่ามาหลูไม่หูนะไม่ดัดแอปบลูอีกล่ะ
อุ้ย
รับบทเป็นพิธีกรสาว
โดยตรงค่ะวันนี้เป็นพิธีกรงานแต่งนะคะวันนี้มีงานแต่งที่ริมนาคาเฟ่นะคะขอบคุณเจ้าสาวสุดสวยคุณนิดหน่อยแล้วก็คุณโจ๊กนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะแม่ตู่ก็รับบทเป็นพิธีกรสาวนะคะสุดสวย
งานแต่งนะคะ ใช่ค่ะ แล้วทำไมไม่โชว์ด้วยล่ะคะคุณแม่
บ้าเหรอก็เธอก็ร้องไห้กันหมดนะสิจะได้เปิดเลยโดยเพราะว่ายังไงก็
ฉันก็ตายกันหมดแล้วสิคะ
เนาะไหลได้ไหมเนี่ยดิ
ละมุนนีมากแม่
แล้วมุนบัวเลยค่ะ
Amazing จริงๆยอม แอนเดอร์กลัวเหรอแม่หรือว่าไม่ได้กินอะไรเลย
ฉันไม่เคยกลัวเลย
<laughs> ยาคุมก็ไม่ได้กินใช่ไหมแม่
เออบอ
อุ้ยเลิศว่ะ
ไม่กินอย่างยาคุมเนาะ
ใส่เบิ่งมันคืออันละมุนทานมาเบิ่งมันนั่นตรงๆไม่มีความเก่งเลยนะแคนคืนแบบว่า นั่น
พี่อันเสียยิ้มใช่ไหมใช่
จริตเอิร์กอาร์ อิงฟ้า
แม่เปิ้ลคือเวียดนามใช่ไหมคะ
ไหนเห็นไหมเพลงฝรั่งฝรั่งได้หมดนะคะ โอ๊ย
หงุดหงิด
หงุดหงิดทำไมล่ะคะ จุบุจุบุยศชา